ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การใช้งานเซนเซอร์อนาล็อก ในการวัดค่าการสะท้อนของเซนเซอร์นะครับผม โดย แลบนี้นะครับต้อง อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวของ จะต้องใช้เซนเซอร์นะครับผมที่เป็นในลักษณะ แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น Lotus Sensor จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต้องใช้เซนเซอร์ลักษณะนี้ในการวัดค่าแสง ของหุ่นนะครับ ปกติแล้วถ้าทางของลูกค้าหรือว่า ทางผู้ชมที่ใช้บอร์ด Lotus Lotus Megabot นะครับผมหรือว่าบอร์ดอื่นๆก็จะมีเซ็นเซอร์ติดไปกับชุดของการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ เราก็จะมาทำการเขียนโค้ด กันได้เริ่มกันได้เลยนะครับผมก็แลบนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนโค้ดแสดงค่าวัด แสงการสะท้อนของเซ็นเซอร์ โชว์ในจอ โอ แอล อี ดี หรือว่าจอจอ โอ แอล อี ดี เฉยๆนะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ โอ แอล อี ดี นะครับ เอา Clear Display ออกมานะครับผม โดยการโชว์นั้นนะครับ เราจะโชว์เป็น Display Text นะครับ ก็คือจะเป็น ตัวหนังสือครับ Display Text ออกมานะครับ ขออภัยครับ ผมดึงมาผิดตัวอ่า Display Text นะครับผม Display Text เราจะโชว์ทั้งหมด สอง ตัว แล้วก็ Copy เดิมนะครับ เราก็จะเขียนว่าเอ่อ analog ครับ analog ครับ analog read นะครับ ก็คือการแสดงโชว์นะครับ เราโชว์ในตำแหน่งที่ สามสิบเอ็ด ของจอนะครับ ก็อันนี้ก็จะลงมานิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวคั่นนะครับ ตัวคั่นระหว่างจอกับตัวอักษรนะครับผม จะเอาสักนิดหนึ่ง ครับ พอให้มันพอสมควร นะครับ ต่อไปก็จะเป็น display text เหมือนเดิมครับผม แล้วเราก็ต้อง เอาตัวของเอ่อ this เอ่อตัวนี้ครับ create input ครับมาใส่ create input with ครับมาใส่ แล้วเราก็ ให้มันแสดงคำว่า เราจะแสดงเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แค่ด้านหน้าของโซนหุ่นนะครับ เราก็จะโชว์ว่า เอส ศูนย์ เท่ากับ จะเป็นขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าของเซ็นเซอร์นะครับ เราต้องไปตรงโมดูลนะครับผม เซ็นเซอร์จะเป็นอนาล็อกนะครับ ตามด้วย เอ ศูนย์ นะครับผม เราจะโชว์ทั้งหมด อ่า เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด สี่ เซ็นเซอร์นะครับผม แล้วก็ก๊อปวางเลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนครับ เอ หนึ่ง เอ ส อง เอ ส าม ครับ เราก็เปลี่ยนตามตัวที่เราต้องการวัดนะครับ เอ สาม อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า x y นะครับ จะเป็น สี่สิบสาม ลงไปนะครับ สี่สิบสาม x สี่สิบสาม นะครับ y จะไล่ลงไปตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ ครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ อ่า แล้วเราก็อย่าลืมนะครับ ในการ Clear Display ก็ต้องมี Show Display ติดอยู่ด้วยนะครับ แบบนี้เราจะเร็วๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมตัว Delay นะครับ เพื่อมาคั่น ให้มันมีความ อ่า ให้มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ ให้มันลื่นไหลนะครับผม ไม่มีการกระตุกนะครับ เอามา เอามาคั่นนิดหนึ่งนะครับผม เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับหุ่นยนต์เลยนะครับ ผมขอโชว์หน้าจอของตัวหุ่นยนต์นะครับ ครับ เมื่อเราเสียบสายโหลดแล้วนะครับ ก็ให้อัปโหลดโค้ดลงไปเลยนะครับ อย่าลืมเลือก คอมพอร์ต ด้วยนะครับ ขอให้อัปโหลดลงไปเลยนะครับ โอเค ระหว่างรออัปโหลดนะครับ รอเขาสักครู่นะครับ อัปโหลดเสร็จเราก็มาดูที่หน้าจอหุ่นยนต์เลยนะครับ เราก็จะสังเกตว่าจะมีค่าของตัวเลขขึ้นนะครับว่าเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาลองเอาไปใส่ตัวของ เอ่อ เส้นสีดำดูนะครับผม ก็จะเห็นค่าของการสะท้อนของตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของแลบนี้ เรียนรู้ในการของการสะท้อนของเซ็นเซอร์นะครับ ไปแลบถัดไปได้เลยนะครับผม